สบายดีครับพี่น้องป้องไปครับผม นี่ก็พามาเบิ่ง เรื่องงัวเรื่องควายคือเก่าเลยพี่น้องป้องไปครับเบิ่งเอา นี่ครับ ควายกินหญ้าพี่น้องโอ้ปลาคอ ปลาคอใหญ่พอพี่น้อง นี่ต้นหมากนะครับพี่น้อง ต้นหมากสวยงาม เลี้ยงควายกิน ควายกินหญ้าเก่าพี่น้องมัน นี่แหละ ควายดอนพี่น้องกันนะ ยังแตนบ่พี่น้อง มีแหพร้อมพี่น้องเอ้ยของเขา ควายกินหญ้าอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งกันเลยครับพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ เจ็ดโตเลยพี่น้องเอ้ย สาม สามผู้ตัวหนึ่งอยู่ในป่าพุ่นพี่น้อง ตัวหนึ่งอยู่ในป่า ตัวที่เจ็ด เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดประตูต่ออีกครับพี่น้องให้เบิ่งนะครับผมเฮ็ดประตูรั้วครับ
ตัวที่เจ็ดเข้าห่ม
ตันไว้ย่านควายออกประตูครับผม เอาถ่ายดูนี่จับถ่ายดูถ่ายดู
ทำนานๆเหมือนครั้งแรกเนี่ย
เออ ตอนแรกนี้มันปูดหมดเลยมัน
ใช่ไหม
มันเริ่มเริ่มหายไง
ด้านไง พอไม่ได้ทำงานหนัก
ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องนะครับ ช่องอะไรพ่อค้าน้อย
เก่งผ้ามวน
เก่งผ้ามวลนะครับ
เพื่อนพาเพื่อน
เพิ่นกำลังทำมันนะครับทำไอ้ กำแพงนะครับ กำแพงประตูประตูประตู
เอาประตูรั้ว
ทำหัวทำหัว
ทำหัวนะครับทำหัว พื้นที่นี่ สี่ร้อยล้านนะครับ พื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ราคาแพงเลยนะครับ ตอนนี้กำลังขุดเสานะครับ เก่งผ้ามวลกำลังขุดหลุมครับขุดหลุม ฝังเสา อากาศก็ร้อนร้อนครับโอ้พอละมั้งนี่ลึกแล้วไหม
มือแตกเลยพี่น้อง
โอ้
มือแตก
มือแตกแล้ววะท่าน
<laughs> มือแตกแล้ว
พูดแป๊บเดียวมือแตกแล้ว
พุดพุดเดียวมือแตกมันมือมันเศร้าด้านเลยพี่น้องมีแต่หน้าด้านเนาะ <laughs>
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ยางแข็งเลย
นี่เป็นคอนกรีตเลย
มันกี่เลย
โอ้ พอยังมอเราที่ปูนไว้หลายแล้ววะตรงนี้
ถึงดินปูนเลย
เออ
อืม
จับเดียวมือแตกพี่น้องเอ้ย
อ๋อนี่มือแตกเลย
บ่ได้จับนานเลยพี่น้องมือแตกบ่ได้จับนานแล้วเฮ้ย
ไปทำงานก่อสร้างนานแล้วมือแตก
บ่ได้งานก่อสร้างนานแล้วมือแตกแต่แม่นลงมาจากบ้านใหม่ๆช่วงนั้นมันกำลังด้านเนี่ยโว้
ทำไมมันมีน้ำอ่ะ
เอาอยู่เอาแช่น้ำไปก่อนมันขุดง่ายดิ
อ๋อเป็นปูนปูนแน่เลยอะอู้แดดมองเห็นแล้วลูก
กล้องมันชัดดีครับอย่างชัดเลย
เออ
เย็นไปเลย
เออกล้องชัดดีว่ะ
เออโอ้ใส่แรงงานคนเฒ่าอีกแล้วตาย
นั่นแล้ว
ผสมราคาที่เลยเว้ย
อืม
นอป่า
ฮะ
ผสมราคาที่เลยวะ
ค่าตีสี่ร้อยล้านเลย
สี่ร้อยล้านแล้วราคาที่ตรงนี้
ลมแล้วเนี่ยที่เริ่มร่มนั่นแล้ว
เอาข้างมีบ่ข้างเอามีครับไหวกับเขาข้างในเลยบ่
นั่นอยู่ร่มไม้นู่น
อ๋อเขาเออเขาล่มแล้วว่าเป็นฮ้อนเด้
เบี้ยเขาล่มแล้ว ควายก็ฮ้อน
ไหวเขาใส่แล้ว
เขาเจ้ามาเลี้ยงควายนะครับกั้นไว้ย่านควายออกไปข้างนอกบ่มีหยังกั้นไว้เฉย ควายมันเข้าไปในหล่มนะครับ หมาก็หลายครับ เลี้ยงไว้ มีอยู่ประมาณสิบตัวนะครับ หมาจรจัด ไปทำอะไรครับขายหมวกกันน็อกแล้วก็ขายเก่งผ้ามวลเพิ่นขายนะครับ ขายรองเท้า กับเสื้อมือสอง